อ่ะยังต่อประเด็นการเมืองอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะมันมีข่าวล่ำข่าวลือออกมาแบบนี้ค่ะว่าบิ๊กทินหรือว่าคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเตรียมแต่งตั้งคณะทำงานแล้วนะแล้วเป็นคนในตระกูลชินวัตรจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาค่ะ นี่มันมีเอกสารหลุดฉบับนี้ละค่ะออกมานะคะ
ครับ
ไฮไลท์สีแดงๆเลยบอกเป็นเอกสารร่างคำสั่งกระทรวงกลาโหมค่ะแต่งตั้งประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเลขานุการส่วนตัวอ่าเลขานุการประจำตัวรัฐมนตรีแล้วก็หกตำแหน่งอะค่ะมีรายชื่ออยู่ในนี้
อืม ครับ
เห็นแค่นามสกุลก่อน
อา
ชินวัตร
นำมาเลยนะนามสกุล
อย่างน้อยสองคนน่ะคนแรกเลยคุณพายัพชินวัตรค่ะเป็นน้องชายคุณทักษิณตำแหน่งห้อยท้ายข้างหลังก็คือประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมอีกชื่อหนึ่งนายพอพงษ์ชินวัตรเป็นลูกชายของนายพายัพค่ะได้รับแต่งตั้งเป็นเลขานุการประจำตัวรัฐมนตรีกลาโหมนะคะแต่เลื่อนลงไปท้ายเอกสารนิดนึงยังไม่มีการเซ็นในเอกสารฉบับนี้นะ
ครับ
จนมีการแชร์ออกไปเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยเห็นไหมข้างล่างยังไม่มีลายเซ็นใช่ไหมคะ
อืม
ชาวเน็ตก็เลยต้องไปตั้งคำถามกับคุณสุทิน
ครับ
คุณสุทินก็ตอบผ่านชาวเน็ตตอบผ่านทาง
อา
Facebook นะคะบอกว่ายังไม่ได้ตั้งใครยังแต่งตั้งใครยังไม่ได้เลยยังไม่สามารถสั่งราชการสั่งงานใครได้นะคะคือตอนนี้กระบวนการทางกฎหมายอ่ะกระบวนการทำงานทั้งหมดอ่ะมันยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าต้องรอแถลงนโยบายก่อน
อา ใช
ที่สภาก่อนเนี่ยสิบเอ็ด
่
สิบสองพรุ่งนี้มะรืนนี้สองวันเนี่ย
ครับ
ถึงจะสามารถดำเนินการได้เสร็จสมบูรณ์นะคะย้ำว่าเอกสารที่แชร์กันอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะไม่รู้ใครปลอมขึ้นมาเป็นผู้ไม่หวังดีหรือเปล่า
อา ครับ อ่าเดี๋ยวรอดูนะ
เออ
พอมีอำนาจเบ็ดเสร็จแล้ว
ค่ะ
จะมีการแต่งตั้งรายชื่อตามนี้หรือไม่
จะ เอออัน
เออ แต่เบื้องต้นบอกว่าเป็นของปลอม
ของปลอมอันนี้ปลอมเดี๋ยวรอวันจริงเออ
ครับ เออ ครับ